สวัสดีครับ นับตั้งแต่ return มาในมาดใหม่ไฉไลกว่าเดิมในศึก SummerSlam สองพันยี่สิบ โรมันเรนที่เข้าโหมดคนชั่วก็ไม่ได้ชั่วแบบตัวคนเดียวเดี่ยวโดดนะครับ เพราะจะมี Paul Heyman ประจำการที่ข้างกายตั้งแต่วันแรกๆเลยทีเดียว บทบาทของเฮแมนคือการทำหน้าที่เป็นกุนซือคู่คิด เป็นที่ปรึกษาให้ท่านนะครับ ยามที่ท่านคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก เฮแมนก็จะใช้ประสบการณ์อันโชกโชนที่มีเนี่ยช่วยคิดช่วยวางแผนต่างๆนานาให้สำเร็จรุ่ร่วง ซึ่งมันสมองของเฮแมนก็คือสิ่งสำคัญที่ทำให้ท่านกลายเป็นท่านมหาจักรพรรดิซามัวผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเฉกเช่นทุกวันนี้ แต่การจะอยู่แก๊งเดียวกับท่านได้เนี่ย คนรอบตัวทุกคนก็ต้องแสดงให้ท่านเห็นถึงความจงรักภักดีด้วยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแค่ใช้สมองช่วยคิดอย่างเดียวเนี่ยไม่พอแน่นอน ดังนั้นในยามคับขันบางครั้ง เฮแมนจึงต้องเอาร่างกายเข้าแลกเพื่อท่านเช่นกัน หรือถ้าไม่สบอารมณ์เป็นที่สุด ก็ท่านนั่นแหละครับ ที่ลงมือเล่นงานกุนซือรายนี้ซะเอง และนี่คือสี่เหตุการณ์ที่ Paul Heyman โดนตืบระหว่างอยู่กับโรมันเรน โดน Jey Uso superkick ซะหน้าหงาย นี่คือเหตุการณ์ล่าสุดที่ Paul Heyman ยอมเอาตัวเข้าแลกเพื่อท่านมหาจักรพรรดิซามัวโรมันเรนนะครับ โดยเกิดขึ้นใน SmackDown เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา วันนั้นเฮแมนโดน Jey Uso แจก superkick ให้เต็มปาก ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ถูกอกถูกใจแฟนๆยิ่งนัก ที่มาที่ไปที่ทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย ก็มาจากตัวของเฮแมนเองนั่นแหละครับ ที่ชอบทำอะไรลับๆล่อๆ ส่งผลให้เจนั้นไม่ไว้ใจ เลยต้องการให้ท่านไล่เฮแมนออกจากแก๊งบัตรไลน์ไปซะ แต่ท่านก็ปฏิเสธที่จะทำแบบนั้นนะครับ นั่นเลยทำให้เจเลือกที่จะแตกหักและเดินจากไปเองในเวลาต่อมา แต่จะไปเปล่าๆมันก็ใช่ที่อะเนาะ ไหนๆก็ไหนๆละ ในเมื่อ SmackDown สัปดาห์ที่ว่าท่านนอนอู้อยู่ที่บ้านเนี่ย แต่ดันส่งกุนซือปากตะไคร้อย่างเฮแมนมายืนฝอยอยู่คนเดียวเนี่ย แล้วก็ยังพูดจาไม่เข้าหูเหมือนเดิมซะด้วย ว่าแล้วก็อยากกันนั้นเลย จัด superkick ให้จอมเสี้ยมรายนี้สักหน่อยละกัน ทำเอาแฟนๆสะใจกันทั่วหน้า ส่วนเฮแมนแม้ว่าจะเจ็บตัวเนี่ย แต่ก็น่าจะได้ใจท่านเพิ่มขึ้นอีกบานนะครับ จากการพลีกายถวายชีวิต ทำหน้าที่จนตัวตายอีกครั้งหนึ่ง โดน stunner จาก Kevin Owens เท้าความไปยังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นสักนิดนึง คือในศึก Royal Rumble สองพันยี่สิบสาม เนี่ย โรมันเรนสามารถเอาชนะ Kevin Owens ทำให้ป้องกันแชมป์ Undisputed WWE Universal เอาไว้ได้นะครับ โดยหลังจากที่แมตช์จบลงเนี่ย แก๊งบัตรไลน์ก็ร่วมกันมอบสาบาทาให้ Kevin Owens ชุดใหญ่ นำมาสู่การหักหลังของเซมิเซน ที่ทนดูเพื่อนซีรายนี้โดนรุมยำต่อไปไม่ไหว ทำให้ถูกกระทืบหมอบไปคนหนึ่ง กระทืบจนหมอบกระแตตุ๋ยไปสักขนาดนั้น บัตรไลน์จึงย่ามใจว่า เค โอ เนี่ยคงไม่กล้ามาวอลแวร์อะไรอีกแล้วล่ะ ซึ่งนั่นเป็นความคิดที่ผิดมหันต์ทีเดียวครับ เพราะในศึกใหญ่ถัดมาอย่าง Elimination Chamber หลังจากที่ท่านเอาชนะเซมิเซน และกำลังรุมมอบสาบาทาให้อย่างเมามัน เค โอ ก็ return มาช่วยเพื่อนซีรายนี้คืนบ้าง จัดการเล่นงานแก๊งบัตรไลน์ซะกระเจิดกระเจิง รวมถึงกุนซืออย่าง Paul Heyman ด้วย เอาเข้าจริงวันนั้นเนี่ยเฮแมนสามารถเอาตัวรอดได้สบายๆเลยนะ เพราะเฮแมนไม่ใช่เป้าหมายของ เค โอ เลยแม้แต่นิดเดียว แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรไปดลจิตดลใจ พอหลังจากที่สมาชิกทุกคนโดนอัดจนกระเด็นไปคนละทิศคนละทางแล้วเนี่ย เฮแมนก็ขึ้นไปทุบ เค โอ ดื้อๆซะงั้น อย่างว่าล่ะครับ คนมันไม่ใช่นักมวยปล้ำมาเนาะ สู้ก็ไม่เป็น ไอที่ทุบไปแต่ละดอกก็เบาหวิวเหลือเกิน เรียกว่าแทบไม่รู้สึกเลยดีกว่า เค โอ เห็นคนว้อนแบบนั้นก็เลยจัดให้ซะหน่อย หันไปเตะนำร่องแล้วตามด้วย stunner เอาซะ Paul Heyman ในหงายเงิบไปเลย ซึ่งนี่คือการตัดสินใจที่สิ้นคิดเอามากๆ สวนทางกับนิสัยเจ้าเล่ห์ของเฮแมนเป็นที่สุด โดน Brock Lesnar เอฟ ไฟ ใส่โต๊ะผู้บรรยาย หลังแพ้เสียแชมป์ WWE ให้โรมันเรนไปใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบแปด เนี่ย หลังจากนั้นบร็อกก็หายหน้าไปเลยนะครับ ก่อนจะ return มาเปิดศึกกับท่านอีกครั้งในช่วงก่อนที่จะถึงศึก SummerSlam สองพันยี่สิบสอง ซึ่งนี่คือศึกที่ทั้งคู่จะมา rematch กัน เพื่อปิดฉากมหากาพย์การเปิดศึกอันยาวนานสักทีนะครับ และเพื่อให้สมกับความยิ่งใหญ่จึงต้องปล้ำกันในกติกา Last Man Standing ตัวแมตช์ออกมาดูเด็ดเผ็ดมันตามกติกานะครับ รวมถึงการใส่สุดของทั้งคู่ด้วย โดยบร็อกในวันนั้นต้องบอกว่าแกร่งเกินต้านเอามากๆ เดินหน้าอัดใส่ท่านไม่ยั้งเลย ขนาดมีตัวป่วนอย่างดิวโซทั้งสองหนอกมาช่วยก็แล้ว หรือว่าแม้กระทั่งตัวแถมอย่างออสตินเทอรี่ที่จ้องจะออกมา cash in ก็แล้ว ก็ไม่สามารถทำอะไรบร็อกได้เลยครับ ดังนั้นมันจึงถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ตัวละครลับอย่าง Paul Heyman จะต้องเอาตัวเข้าแลกเพื่อช่วยเหลือท่านจากนาทีวิกฤต จริงๆก่อนหน้านั้นบร็อกเคยพยายามที่จะเล่นงาน Paul Heyman มาแล้วนะครับ แต่เห็นอ้วนๆแบบนี้เนี่ยเฮแมนนี่ก็พลิ้วไม่ใช่เล่น วิ่งหนีจนพ้นการเล่นงานของบร็อกไปได้ แต่ในศึกซัมเมอร์สแลมวันนั้นเนี่ยเฮแมนไม่รอดแล้วครับ โดนบร็อกจับใส่ เอฟ ไฟ ใส่โต๊ะผู้บรรยายจนนอนพังภาพ เอาซะวิญญาณออกจากร่างไปเลย โดยหลังจากนั้นเฮแมนก็หายไปจากหน้าจอหลายสัปดาห์เลยนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าโดน เอฟ ไฟ อันนั้นเข้าไปนั่นแหละ โดน Superman Punch จากโรมันเรน โดนคนอื่นทำมาเยอะแล้วเนาะ ข้อนี้เลยเป็นคิวที่ท่านลงมือเองบ้าง โดยก่อนที่จะมารับหน้าที่เป็นกุนซือข้างกายให้โรมันเรนเนี่ย ก่อนหน้านั้น Paul Heyman ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการให้กับ Brock Lesnar มาก่อนนะครับ ซึ่งทำหน้าที่นี้มาตั้งแต่วันแรกที่บร็อกเปิดตัวใน WWE เลยครับ แม้กระทั่งตอนที่บร็อก return มาอยู่กับสมาคมรอบสองเนี่ย เฮแมนก็ยังกลับมาทำหน้าที่เดิมไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งสองคนตัวติดกันเหมือนเป็นปาท่องโก๋ ไปไหนไปกัน จนกลายเป็นภาพจำของกันและกันไปเลยครับ เมื่อบร็อกหายไปในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดหนัก เฮแมนที่ว่างงานก็ย้ายมาทำหน้าที่กุนซือให้ท่านนะครับ และเรื่องราวก็อีรุงตุงนังขึ้นมาทันที เมื่อคนรักเก่าอย่างบร็อกเนี่ย return มาในศึกซัมเมอร์สแลม สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นทำให้ท่านมีความสงสัยแคลงใจในความภักดีของ Paul Heyman ว่าจะอยู่เคียงข้างท่านต่อไป หรือจะกลับไป reunion กับบร็อกกันแน่ หลังจากนั้นบร็อกก็เดินหน้าเล่นเกมปั่นประสาทท่านแบบเต็ม steam ไปเลยครับ โดยการบอกว่านอกจากจะทำงานให้ท่านแล้วเนี่ย เฮแมนยังแอบทำงานลับๆให้กับตัวเองอยู่ด้วยนะ พูดแบบนี้เฮแมนก็งานเข้าสิ นั่นทำให้เฮแมนต้องพยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจออกมาเรื่อยๆ แต่แล้วความอดทนของท่านก็หมดลงจนได้ครับ ใน SmackDown วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ท่านเลยจัดการมอบซูเปอร์แมนพันให้เฮแมนไปหนึ่งกลุ่มพร้อมทั้งเฉดหัวกุนซือรายนี้ออกจากแก๊งไปด้วยครับ แต่นั่นเป็นเพียงแค่ละครตบตาของท่านเท่านั้นนะครับ เพราะหลังจากนั้นในศึก Royal Rumble เฮแมนที่กลับไปทำหน้าที่ผู้จัดการให้บร็อกอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ทำแสบด้วยการร่วมมือกับท่านหักหลังบร็อก ถึงขั้นทำให้บร็อกเนี่ยเสียแชมป์ WWE ไปให้กับบ๊อบบี้แลชลีย์เลยทีเดียว และนี่คือ สี่ เหตุการณ์ที่ Paul Heyman โดนตืบระหว่างอยู่กับโรมันเรน มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ตั้งแต่ทำเนื้อหาเกี่ยวกับแก๊งบัตรไลน์มาเนี่ย ก็ทำเรื่องของสมาชิกทุกคนแทบจะครบถ้วนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่อวยคมๆไปแล้วก็หลายที Jey Uso ก็ทำไปแล้วเช่นกัน ส่วนจิมมี่นี่สดๆร้อนๆเลย ขนาดโซโลที่มาทีหลังก็ยังมีคลิปไปแล้ว จะเหลือก็แต่ Paul Heyman เนี่ยแหละครับ ที่ยังไม่เคยพูดถึงจริงจัง หรือถ้าเคยทำก็อาจจะนานมาก ก็เป็นอันว่าครบถ้วนทั้งแก๊งแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกุนซือรายนี้เนี่ย ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ